หนูจำเป็นที่จะต้องหาเงินไปเลี้ยงดูพวกเขาค่ะ
อ๋อ
เขาติดหนี้เหรอครับหรือยังไง
อ้าวอะไรครับเนี่ย โอ้ผมไม่ค่อยเต้นนะครับผม
แล้วทำไมหนูถึงเรียกค่าตัวหนูตั้งไอ้นี่ล่ะ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
เพราะหนูไม่เคยทำค่ะ
พี่ตีดูแลหน่อยพี่คาราเต้มาไงวะน่ะ
แกอย่าลืมเปลี่ยนชื่อทวิตนะ แล้วชื่ออะไรกันชื่อปลอม
เออแกต้องมีชื่อปลอมนะแกต้องมีชื่อปลอมนะ
ชื่อวงการเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ชื่อน้องลินจี้ดีกว่าเอ้ยฉันชื่อน้องจิมิดีกว่าจิมิจิมิ จิมิ จิมิค่ะ
แล้วแกล่ะ
แคตตี้
อุ๊ย
เอ๊ะแกล่ะ
แคสตี้
เจมี่แกชื่ออะไรอ่ะ
สมถุย
โอ้ไม่ได้เลย
ชื่อแมนไปนะ
ป้ามันไม่ได้แบบนั้นน่ะ
ไม่ได้มันแมนเกินไปแก
กิฟซี่อะไรกันกิฟซี่
กิฟซี่
โอเค
ทวนแคสซี่กิฟซี่
แคตตี้
แคตตี้
แคตตี้กิฟซี่จิมิแล้วยูอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
มิยูจ้ามิยู
ยังใช้ชื่อเดิมอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ไปค่ะแล้วเรียกมันมาหรือยัง
ขายไม่ลูกสาวฉันรอลูกสาวฉันก่อน
อ๋อลูกสาวกำลังมาใช่ไหม
แกลูกสาวคำโซนะรอแป๊บนึงนะ
เรามายืนกันตรงนี้เขาก็รถชนเขาก็ชน
ให้รู้ไปเลยนี่มิดไอ้ไม่แคสตี้เหรอแคสตี้
แคตตี้
แคสตี้
แคตตี้
แกเขียนไปว่า PR แล้วก็ใน emote อะแล้วก็มันจะมีแบบว่ากะหรี่ปั๊บแบบ high กะหรี่ปั๊บแบบ low ลองกดท่าดู
สวัสดีค่ะ
ท่านี้เรียกแขกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชายค่ะอย่างนี้ได้ไหมแกทำไม่เป็นเลยอ่ะ
อะไรคะ
จะไม่เป็นนะแก
ซื้อแคตตี้ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่คะ
ได้ค่ะถ้าเกิดมีคนมาแย่งลูกค้าเราตบเลยนะคะ
แกเดี๋ยวแอคท่านะฉันลงทวิตนะ
ถ้าเดินอะไรแก
แบบนี้ได้ไหมแก
ได้แก
มาเลยค่ะลูกค้ามาเลยค่ะ
แอคท่าไว้เดี๋ยวฉันจะโพสทวิตแล้วก็พิมพ์ว่าติดต่องานติดต่อชื่อนี้
ติดต่อติดต่อเบอร์จุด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 
แป๊บนึงนะแกขอ position ดีๆก่อน
แล้วแบบอยู่ข้างเสากันจริงนะอันเนี้ย
เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้น ฉันจะไปเอ้ย
ฉันขอโทษแก
แกทำไมแกถึงทำแบบนี้
ฉันขอโทษจ้า นั่นก็
ไหนลูกแกมาหรือยัง
รอแป๊บนึง
วิใครโทรมาอุ้ยมันมีคนโทรมาเลย สวัสดีค่ะ รับงานค่ะรับงานหนึ่งคนต่อ50,000ค่ะพี่ ครึ่งชั่วโมงคนละ50,000ใช่ค่ะคนละนะคะ ต่อหัวเลยค่ะ
เบรกกันทำไมเนี่ย
ได้ค่ะได้เลย รีบติดต่อนะคะลูกค้าเยอะ
ไอ้รถเสย
เดี๋ยวมีเรามีสถานที่พิเศษให้ค่ะเดี๋ยวส่งโลไปให้นะคะ
ป้าเขามาทำอะไรอ่ะ ป้าไล่เขาไปหน่อย
มีอะไรป่ะพี่ พี่มีอะไรป่ะพี่
ทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ
อ๋อพอดีเสียงอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องเตือนแล้วพี่
ลงมายัง ไปก่อน
เจอแล้วพี่
เดี๋ยวขับให้เดี๋ยว
ไปเตะบอลนะพี่ไปเว้ยแดกลาบเดี๋ยวเว้ย
ไป
ไปกันได้หมดเนี่ย
ต้องมองทำไม
ไปเลย มองไปไม่รู้
มองไปวะ
ปวดหัวเลย
แม่ง
พี่
ชื่อลาอูนเว้ย
กีบอูด
กีบอูด
ลาอูน
ลาอูนกีบอูด
บางบอลคือจะไม่บิดอีกใช่ไหมคือตอนนี้ ติดคิวอยู่มึงมันจะให้ไปนี่บางบอลอีกแล้วอ่ะขอ3 คนเลย
มึงมันบีดมันบีดมันบีด
ไม่เอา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 เอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้เหลี่ยมคนนี้เหลี่ยมไม่เอา
เหลี่ยมเหลี่ยมจริง
เราจะเอาเสียงไหนอะแก
แกลองดัดแบบให้มันแบบเล็กๆนุ่มๆขึ้นไหม
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เอาเสียงมันคุ้นแก
เนี่ยเดี๋ยวแกดูเราเดี๋ยวแกดูเรา
โอเค
สวัสดีค่ะให้มันแบบนุ่ม
ๆสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะคุณพี่
มาแล้วแกมาแล้ว
ไหนไหน
สวัสดีค่ะคุณพี่
เออสวัสดีค่ะคุณพี่ นี่จ้าอยู่นี่อยู่นี่
เจอกีบอูดเข้าไปตอนมอกระชากหัว
โดนกระชากหัวเลย
ใช่
กระชากหัวเหรอแก
กระชากแรงมาก
โอเคยังไงเราเปลี่ยนทรงผมสีผมด้วยนะลูกใช่ไหม
เดินบิดกันมากนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ถ้าเดินไหนอะถ้าเดินไหน
48 48 48ลองสิ
ฉันจะพูดอะไรนะ
แคสซี่
สวัสดีค่ะคุณผี
ปิดเลยจังละ คุณผี
สวัสดีค่ะคุณผี มาจากสุพรรณค่ะ
เออได้ถ้าเล่นอย่างนั้นได้อยู่มาจากสุพรรณค่ะ เนี่ยเดี๋ยวแกเข้ามายืนตรงนี้เข้าไปด้านในแล้วก็ไปยืนบนนี้เลยเดี๋ยวฉันถ่ายรูปโปรโมทมานี่มานี่
โอ๊ยไม่เคยมานะนี่
เอาดีแกไม่เคยมาหรอเนี่ย
เข้าไปทางม่านนี่เข้าไปทางม่านนี่เดี๋ยวฉันไปถ่ายรูปข้างล่างเดี๋ยวฉันไปถ่ายรูปข้างล่าง
เปิดผ้าม่านกัน ผ้าม่านกัน
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เราจะต้องทำอะไรอ่ะเราต้องลูดเสาเหรอทำจริง
มีท่าแนะนำไหมแก
lap dance 1 2 3อยู่ในท่า emote นะไม่ใช่ท่าเต้นมันจะเป็นท่าแบบเมย่าเออ
ลูกค้ามึงเมื่อไหร่จะมาเพื่อน
แป๊บนึง เออเลิศมาก ถ่ายเรียงคนเลยถ่ายเรียงคนเลย เอ้า อย่าเต้นใหม่ หันหน้ามาทางฉันหน่อยเออทางนี้แหละ
แกต้องบอกว่าฉันเจ็บคอนะแก
โอเคได้จ้ะ
ได้เลย
เดี๋ยวลูกค้าหายหมด
แกต้องบอกว่าฉันมาจากสุพรรณนะ
โอเค
ได้เลย แกต้องบอกว่าฉันมาจาก
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
มาจากไหนก็ได้
มาแล้ว
โอ้โห
ไม่ค่อยนี่หรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สนใจเด็กๆสักคนสองคนไหมคะ
โอ้โห
โอ้ ฟังกันหรือไง โอ้
โดนนะอย่างนี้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 โดนนะฮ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 ะอัพอัพอัพเอฟ
เอ๊ะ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  เนี่ยยังไงอะยังไงอะยังไงอะ
สนใจเด็กๆสักคนไหมคะ
โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็สามารถเหมาได้หมดเลยครับผม แต่ตอนนี้เลี้ยงตัวเองยังลำบากเลยครับ
คนละ50,000เองค่ะพี่
เท่าไหร่นะ
หัวละ50,000ค่ะพี่
พี่มี50ได้ไหมนะน้องมีตังทอนให้พี่ด้วยไหมพี่หิวกะเพราพอดีเลยช่วงเนี้ยพี่มีอยู่50อะได้ไหม
ไม่ได้จริงๆ
วันอะไรวะเนี่ย
เป็นงาน
ซื้อชุดให้หนูได้ไหมล่ะเมื่อก่อนพี่ก็ซื้อชุดอย่างนั้นแหละทุกวันแต่ตอนนี้ดูชุดพี่สิเอ๊ะเอ๊ะเงาเงา
เอาเลยก่อนแล้วค่อยมาใช้บริการก็ได้ค่ะ
ครับผมขอให้ดมกลิ่นก็ยังดีครับผม
ครับ
50,000นี่ทำอะไรได้บ้างครับ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ผมขอดู sample ได้ไหมผมขอดู sample ได้ไหมครับ
มีระดับด้วยนะคะพี่ แรงรุนแรงแล้วก็รุนแรงนะคะพี่
โอ้โห แม่ อยากพาไปที่รับล่อๆจังเลยครับเนี่ยชุดกูนี่ไม่เหมาะกับสถานที่อย่างนี้
เอางี้ครับผมรับเป็นโปรโมเตอร์ครับผมรับเป็นโปรโมเตอร์ของผับนี้นะเอาจริงผมรับทำตลาดนะ ถ้าคุณอยากรวย
ทำการตลาดคุณอยากได้ marketing นะแบบคนมาเที่ยวผับเยอะอย่างเงี้ย
ทำได้นะผมทำได้นะครับสนใจไหมครับคุณเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
งั้นเราต้องมาคุยธุรกิจกันหน่อยแล้วล่ะครับเอาจริงอะ ว่า ใช่ครับมีห้องคุยไหมล่ะครับ
คุยเลย หนูก็ว่าจะทำเงียบๆคนแม่งรู้ดังเมือง
ไอ้แจ็คมึงไปดูที่หลังรถมีกระเป๋าตังค์ปะวะ
เต้นไม่เอาส่งเลยนะ
พวกพี่ไม่สนใจผมจริงๆนะคะ
หัวแดงชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้
หัวแดงแนะนำตัวหน่อย
ฮะ
อะไรนะครับขออีกที ขออีกทีฮะ
ถ้าจะไม่ผิดที่เสียงคล้ายคำผานมากเลยครับ แถวบ้านเป็นเพื่อน
เขาชื่อน้องเจสซี่เจสซี่ค่ะเจสซี่
คนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องจีมี่ค่ะ
โอ้
งั้นเอาคนนี้เลยก็ได้ครับ
ว่าคุณดูลาอูนแล้วว่ะคนแรกตะแก
ไม่ค่ะน้องเป็นผู้หญิงค่ะน้องเป็นผู้หญิง
เอาผู้หญิงนะครับผม
ใช่ค่ะ ต้องถ้าอยากได้ฟังสาวต้องก็ต้องแบบส่วนตัวค่ะ
จะหยิบโทรศัพท์อะค่ะพี่หยิบโทรศัพท์ค่ะ
แต่แป๊บนะครับผม
ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะคะ
ผมว่าถ้าผมเองน่าจะไม่มันแต่ผมเรียกพี่ชายใหญ่ผมก่อน
ไม่เอาบางบอลนะคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แบ็คลิสค่ะ
เขาบิดค่ะเขาบิดพวกหนูไปอะค่ะใช่ค่ะ700,000เขาให้มาแค่250,000ค่ะ
น่าสตีน
แล้วหนูทำอะไรเขาบ้างอะตั้ง700,000อ่ะ
โอ้โหสุดเลยค่ะตอนนั้นนะคะแต่เขาให้แค่250,000ค่ะ
โอ้โหหนูใส่สุดให้เขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบกำลังรูปไล้ไซคอเลยค่ะ
สำเนียงสุพรรณ
แต่ว่าถ้าจะมาจริงๆก็ขอเงินก่อนละกันถึงจะเองได้นะ
ค่ะใช่
สวัสดีจ้า
งั้น
สวัสดีจ้า
เอางี้เดี๋ยวผมเองแล้วไหนๆก็ไหนๆละ
สวัสดีจ้า
ได้ค่ะ
งั้นเหรอ
หมด
จ่ายตังค์ยังไงครับเนี่ย
หนูเขินอ่ะ
พี่ชายต้องกู้ชื่อดับเบิลเฮดแล้วครับ
สดครับผม
เงินสดก็จะดีกว่าค่ะแต่ว่าโอนให้เราก็ได้ได้หมด
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
19ค่ะกี่คนคะ
คนเดียวครับคนเดียวครับ
เอาคนกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่าไปบอกใครนะว่าผมแอบมา
ทีนี้แกไปห้องเดิมเลยห้องเดิม
โอ้โหเลือกตัวถูกด้วยเลือกตัวถูกด้วยโอ้
แกไม่พูดหน่อยเหรอแคสตี้
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ
คนนี้เขาพูดไม่ได้ค่ะเขาเจ็บคออยู่นะ
เจ็บคอหมดเลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ได้ยังไงครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คนนี้ต้องแบบส่วนตัวค่ะถึงจะแบบได้เขาน่าจะเขินเขามาทำงานครั้งแรกค่ะคุณพี่สองคนนี้เขามาทำงานครั้งแรกหมดเลยแต่เด็ดทุกคนค่ะ
พูดอังกฤษไปเลยไหมผิดถูกช่างมัน
คือถามเลยครับทหารกับเพื่อนเนี่ยไอ้ครบ50,000เนี่ยแล้วเรียกน้องคนเดียวเนี่ยได้ไหม
หารได้ไหมหารได้ไหมครับคนละ5,000คนละ2,000
บอกเขาครึ่งชั่วโมงนะ
พี่คะคนไหนอะคะ
ก็ DMH ไงคะ
ห้องไหนอะ
ในห้องผ้าม่านนะคะห้องนั้นอะ
โอเคค่ะ
ห้องที่เราไปกันประจำ
หารกันได้ไหมครับ
ก็ต้องถามน้องดูค่ะมันก็ต้องได้มากกว่านั้นหน่อยอ่ะ
น้องอีกคนมานะคะ
อ๋ออีกคนมาด้วยเหรอมีคนมาเพิ่มพูดหน่อยได้ไหมชื่ออะไร
หน่อยที่ต่อยเลยนะถ้าพูดหน่อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเว้ย
หนูชื่อแอนแอนนะคะ
ไปห้องนั้นสิมานี่
แอนแอนค่ะ
โอ้โห
แอนแอนสัดส่วนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้องลองวัดดูเองอะค่ะ
อืม แม่พี่ชายสนใจน้องแอนไหมครับพี่ชายน้องราคาไม่แรงเลยนะครับราคาเบามากเลยครับแต่ดีกรีความร้อนแรงของน้องเนี่ย ทะลุประหลอดอะเอาง่ายๆ พี่ชายสนใจไหม
ไม่แรงค่ะครึ่งชั่วโมง500,000
ฮะ
เออไปเลยครับไปเลยครับ ไปไกลเลยอะ
นี่หนูกะขายออกดูกะไม่ขายเลยเนี่ยฮะ
ของดีมันก็ต้องยอมจ่ายกันหน่อยอะค่ะพี่ชาย
ซอครับซออันนี้ค่า3 คนนี้50,000ใช่ไหมครับและค่าห้องอีกใช่ไหม
ค่าห้องไม่มีค่ะก็จะมีเป็นแบบแยกเลยก็คือคนละ50,000ครึ่งชั่วโมง เข้าใจไหมคะแบบว่าหัวละ50,000
ก็คือห้องเดียวกันได้ใช่ไหม
เสียงนี้แล้ว
ห้องเดียวกันได้ค่ะได้
เสียงนี้ไม่ได้
จะเอากี่คนคะ เอาหมดเลยหรือเปล่า
พี่ชายเลี้ยงผมด้วยเหรอครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
อุ้ย
ผมเข้าไปในห้องครับพี่
ก็ถ้าเอาหมดนี่ก็เข้าหมดได้นะคะ
โอ้โห
พี่
50,000ได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
150,000ได้ไหมครับ
ตายกูได้แค่ไฮ
มัน
สี่คนไง
สี่คน
สี่คนแต่ว่า150,000ได้ไหม
มันต้อง200,000นะคะมันต้องคนละ50,000
ได้ครับพี่
ทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าขอแจ้งตรงแบบว่าถ้าสมมติคุณมีโกโปรใช่ไหมขอให้ปิดเสียง มันอยู่หน้าผับอะค่ะ ขอให้แบบแค่ปิดเสียงโกโปรนิดนึงอะ ถ้าแบบน้องเขารุนแรงเกิน ถ้าพี่ชายจะเลี้ยงพวกนี้ก็ได้นะคะพวกพี่พวกนี้น่ะ
ได้ครับ
ไม่ติดสี่คนเลยไหม
จะได้ไม่เหงา
200,000นะคะทั้งหมด
ครับเอ้ย150,000นะครับพี่ผมจ่าย150,000นะพี่ออกได้ไหมพี่เหลือ
ได้เดี๋ยวออกให้อีก25,000ครับเอ้ยคนละ25,000กับน้อง
ครับเรียบร้อยแล้ว
เย้ยใครวะใครโดนซื้อวะเนี่ย
พี่ชายนำเลยครับพี่เป็นเจ้าของ
เดี๋ยวเด็กๆเด็กๆมาตรงนี้หน่อยเด็กๆตามเจ๊มาหน่อยจ้าตามเจ๊มาห้องนี้หน่อยเข้าไปเลยค่ะนั่งได้เลยนะ
ป้านั่งจนชินแล้วสินะป้านั่งท่าไหนวะ
ซิดแชร์ลูกซิดแชร์
ป้า
เอ้าบริการพี่ชายเขาหน่อยสิ เข้าไปนั่งเลยเข้าไปนั่งเลย
ผมไม่มีเพื่อนแล้วนะครับ
รอในนี้แหละไหวไหม แกไหวไหมไม่คิดว่าจะเจอพวกนี้ แกทำไมฉันไม่คิดว่าจะเจอพวก
จะทำแค่เฉยๆอ่ะแล้วแบบว่าจะมาเล่นกับพวกแกเฉยๆอ่ะเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้ยินแกเลย
ฉันเล่นท่าไหน
อะไรนะ
ท่าไหนฉันต้องเล่นท่าไหน
เดี๋ยวฉันสอนท่าไหนอะก่อนก็มันจะมีท่านี้ก็คือขึ้นไปนั่งบนตัวเขาใช่ไหมท่าที่ Familiar Pose 4ท่านี้มันจะแบบเหมือนท่าดึงแขนข้างหลังแล้วก็ท่าที่268ต่อจาก Familiar Pose 4เลยอ่ะเนี่ยมันเราต้องขึ้นมานั่งบนตัวเขานะมันถึงจะแบบเหมือนนั่งทับ แล้วก็พวก lap dance อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ท่านี้2 2 3ก็คือเวลาเขานั่งก็ไปอยู่ข้างๆเขาแล้วก็กดท่าเนี้ย มันจะเป็นท่าเหมือน
Oh my
เป่าขลุ่ยให้เขาอะไรเงี้ย
ฉันว่าฉันเต้นอย่างเดียวดีกว่าแก
มันจะเป็นท่า
เข้าใจไปว่าเรากำลังเรียนรู้ แต่เราไม่ได้อยากทำแค่เล่นเฉย
ดูไหวไหมลูก
ป้าไหวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวค่อย
โอ้โห
โอ้โห
เจ๊คะ
อุ้ย
เจ๊คะ
พี่ตีว่าไงคะ
อันนี้เขาเหมาเจ๊หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ หนูก็ไปอยู่กับคุณไดมอนด์เฮดไง
ใช่ค่ะแล้วคือเจ๊จะอยู่กับเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ หนูไปอยู่เลย เพราะว่าตรงนี้เขาเหมาหมดแล้ว
ได้
โอเคจ้าเดี๋ยวค่อยมารับเงินที่หลัง
เอาเป็นว่าผมเอาเต็มกราฟครับพี่
ไปเลยค่ะแบบทีละคนเลย
เดี๋ยวน้องชายมึงเอาเต็มกราฟเลยเหรอ
ครับ
มันต้องถึงขั้นปิดตรงปิดเสียงกันเลยนะน้อง
ขออนุญาตรับเต็มที่
เอาโอเคโอเคเอาเลยพี่จ่ายเยอะสุดอะพี่เอาเลยพี่เอาเลยเดี๋ยวพี่ขอเต้นเต้นเต้นดูตรงแถวนี้กันแล้วกัน
งั้นก็แบบไปเต้นแบบทีละคนเลยก็ได้นะนั่งเลยค่ะนั่งเลย
เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผม
ผมขอ นั่งดูพอนะฮะ
พูดกับน้องๆได้เลยนะคะ หนู
กำกืนฝืน
กระจายไปหาเขา
ทน เรามันดอกยาในป่าปูน
แต่ขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าที่นี่อาจจะไม่รุนแรงเท่าแบบว่าที่ 1.0 เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนายกลงหัวนั่งพักได้ไหมคะ
ป้าไม่รีบเลยนะป้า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 
นั่งบนตักพี่อะไรอย่างเงี้ย
ป้า
อุ๊ยขอโทษ
ป้าไปแล้วอะป้า เขาคงมีความสุขแหละเซ็นเซอร์ให้ก่อนนะ หนูจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้เอง โอ้ my god หนูไม่พูดได้ไหม
เด็กๆเจไม่ยอมพูดจาเลยเนี่ยดูดิ
เขากลัวพี่หรือเปล่าคะ
ไม่เอา
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่เอา ไม่ไป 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 ไม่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 ไป โอ้ยแค่นี้ก็หลังเข้าแล้ว อีจุกทำอะไรเนี่ย Just for in streaming not real โอเค แกแก้ข่าวด้วยดิ ภาษาอังกฤษ I want to flirt with someone just play content yeah ป้า ป้า
พี่ชายพี่เพลินไหมล่ะพี่เอ้ย
อะไรครับอะไรครับ ไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ย
เขาบอกเสี่ยวดีอะค่ะ
อะไรนะครับผม
เนี่ยพี่ผม
ไม่ได้เลยครับพี่เอ้ย
เออผมเสียวฟันครับพี่ผมกินไอติมไงผมเสียวฟัน
โอเคครับผม
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ แต่พอได้อยู่
ชอบไหมครับชอบไหม
ขอฟังด้วย
เออไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพิ่งลองทำ
ต้องทำกี่รอบ
หนูขอเนียนๆหน่อยนะ หนูไม่พูดนะ
จนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจอะค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
กูทำอะไรอยู่เนี่ย
เจ๊ครับเหลือเวลากี่นาทีครับผมใกล้หมดหรือยัง เหลือเวลากี่นาทีครับ
20 นาที
โอ้โหเดินช้าตอนนี้
เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็ว
ไม่มีพูดสักคำ
น้องเขาอาจจะ
นึกว่าเต้นกับหุ่นขี้ผึ้ง
ครั้งแรก
เอ้ยผมโชคดีแล้วกันนะพี่นะ
แกพูดอะไรหน่อยสิ
ใช่พี่เงียบได้ไม่เป็นไรหรอก
ไปเลยเนี่ย
เองมีความสุขคนเดียวเฮ้ยอย่าไปคิดมาก
แต่ผมเหงาไหมพี่
พี่จ่ายน้อยไงสุขพี่ก็ประมาณนี้แหละมึงจ่ายเยอะมึงก็ต้องสุขมากหน่อยถูกไหมล่ะ
อ๋อได้ ได้ได้
ชวนน้องเขาคุยดิ
เดี๋ยวครับ
พี่เต้นกับน้องพี่เนี่ยสุขเต้นหน่อยเว้ยน้อง
สู้
เพลงมันดีเว้ย
อะไรนะครับ
เออเออ
ชื่ออะไรครับ
เต้นแปลกๆนะ
แค่นั้นแหละ
Cannot speak.
พี่จะ
ดีนะครับน้อง
แล้วนะ
อะไรนะครับ
Cannot speak.
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่ค่อยดีเลยครับคุยใกล้หน่อยได้ไหม
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าเปิดมาหลายน้ำแล้ว
มาปาในร้านอะไรพี่
อันนี้ครับ ผมจ่ายตังค์ไปเนี่ยให้พี่ผมเลยก็ได้ครับแทนผมเลยโอ้
เด็กเอ็นมันพูดกับคุณเปาจริงๆนะ
เออ
ไม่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 
มาปิดกล้องแล้วกัน
ลงมาได้ยังไง
ได้ยินไหมครับฮัลโหล
ปากหนูหวานไหมอะคะ
นี่หนูเล่นเขาไม่มีแรงเลยเหรอไอ้หนุ่มจริงปะเนี่ย
ครับผม
หวานมากไหม
นิดนึงครับเพีย
ตัวนี้ของจริงไหม
ของจริงครับของจริงครับเวลี่กูดยกนิ้วโป้งเลยครับ
ใคร
Yeah.
มึงไม่เอาอะไรเลยไงมึงเปลี่ยนท่า
Yeah. กูบอกว่า yeah
ไม่มีแรงอะ
ภาษาอะไร Yeah.
ไอ้แจ็คมึงบอกดิขอหลอกออนไลน์ด่วนๆเลย ขอไวเลยขอหลอกออนไลน์ไวๆเลย
เธอ บอกเขาหน่อยได้ไหมว่าเราพูดไม่ได้อะเราพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวว่ะ
ได้ค่ะ บอกใครคะ
บอกคนนั้นน่ะที่ใส่หมวกที่หนวดยาวๆอะค่ะ
ก็เลยมาเปิดเถื่อนๆที่นี่
Cannot speak Thai. I cannot speak Thai. Sorry.
กอดเอาไว้แน่นๆ
I cannot understand.
ครับน้องหนูไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วหนูไปเอ็นพี่เสื้อดำเหอะไปเถอะหนูไม่พูดอ่ะ
ครับผม
พอดีว่าคุณผู้หญิงคนนี้เขาพูดไม่ได้อะค่ะ เจ็บคอ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
Sorry, I cannot speak Thai.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
You not speak Thai หรอ
Yes, I cannot speak
I can speak English นะ little bit นะ
หนูไม่ไปต่อเหรอ
If you can speak English, you can speak with me.
หรือว่าคนละคน
หนูเห็นหนวดพี่มันจะกระตีหนูดีอะ
Yeah I speak English นะ
อย่าเลยครับผม
If you want to speak to someone อ่ะ you can speak with me นะ Talk with me อ่ะ you can talk with me อ่ะ
Yeah, thank you.
โอเค
Yes, what's your name?
Adun. My name is Adun. And you?
Thank you.
And you?
Ming.
ฮะ
Ming.
Ming. Again, can you say again your name? Can say your name again? You can use whisper to talk นะ โอเคไหม No one can hear you.
Yes, sir.
อย่ามาจับปูออกไป
แจ็คคุยภาษาอังกฤษให้เขาหน่อยดิน้องเขาคุยภาษาอังกฤษได้
What's your name? Yeah, come on.
แคที
ฮะ
แคที
แคที่ โอ้ nice to meet you นะ How old are you? ฮะ
18.
18.
What you know about love?
I don't know. I also don't know.
ฮะ
กูไม่อยากคุยแล้ว
ว่ายังไงนะครับ
My brother is not understand you อ่ะ
I mean, I cannot understand.
Because your accent is so difficult to hear.
I don't want to talk because it's not easy to talk.
Yeah.
Yes.
Why you stay why you do this to here? This job อ่ะ this job อ่ะ you know?
I just want to play with my friend.
What?
Yeah, I just want to play with my friend.
อ๋อโอเคดู
我希望还是把那还说还说一个的话，还希望是我给是吧？这话
ฟังยาก
对
ฟังยากมากกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
Can you go inside in the room?
Yeah.
Yes, follow me.
Yeah, we can go. โอ้โห
อะไรเนี่ย
อย่าเลยเหรอ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ๊ยกูเข้าไปไหนได้เนี่ย
สูบบุหรี่สูบบุหรี่ได้ไหมครับสูบบุหรี่ได้ไหม
สูบบุหรี่ได้ไหมถามใครอ่ะ
Can I smoke here บอกไป
เฮ้ย if you want to smoke here, can smoke.
Can I smoke here? Yeah.
Yes.
แล้วถ้าหนูไม่ชอบแล้วทำไมหนูต้องมาทำตรงนี้ด้วยครับทำไมหนูต้องเปลี่ยนชุดมารับงานตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันจำเป็นค่ะพอดีพ่อกับลุงเขายากจนหนูจำเป็นที่จะต้องหาเงินไปเลี้ยงดูพวกเขาค่ะ
อ๋อ
เขาติดหนี้เหรอครับหรือยังไง
อ้าวอะไรครับเนี่ย
เขาไม่เหลืออะไรในตัว
ผมไม่ค่อยเต้นนะครับผม
ไม่เหลืออะไรเลย
ผมค่อยชอบจังหวะพวกนี้ผมชอบพวกแบบมาริฮวนน่าอะไรครับผมชอบ You know มาริฮวนน่า
ยังไม่ได้สักบาทเลยค่ะ
หนูมีอะไรโชว์ไหม
เออไม่มีเลยค่ะพอดีเพิ่งมาทำงานครั้งแรกอะค่ะแบบสดใหม่เลยก็เลยยังไม่ค่อยเป็นงาน มันต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ
เนี่ยครับหนูเรียนรู้จาก
กูจะเต้นยังไงวะ
หนูรันทดจังวะ
ขนาดคนที่เขาเป็นลุงของหนูเสื้อผ้าก็ยังไม่ค่อยมีใส่เลยค่ะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แม่ขอทานชัดๆโอ้โห
มันทุกตรงที่ดันมีลุงหลายคน
โอ้โหครอบครัวใหญ่ซะด้วย
เออแต่เด็กนี้แปลกนะพี่ บางคนก็เข้ามุมบางคนก็ยืนแต่ส่วนใหญ่นี่ยืนเป็นพิเศษ
ฮะ
ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชอบยืนนะ
อืม
ไม่ชอบนั่งนะ
แต่ว่าแต่หนูชื่ออะไรครับนี่หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนแอนค่ะ
แอนแอนนะอ๋อน้องแอนแอนเออลืมเลย
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่ชื่อตีนะครับ
Sister, you can take care of him. I cannot understand because I'm newbie.
โอ้
ยังไม่เข้าใจภาษาไทยหรอ
แล้วทำไมหนูถึงเรียกค่าตัวหนูตั้งไอ้นี่ล่ะ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
เพราะหนูไม่เคยทำค่ะ
พี่ตีดูแลหน่อยพี่คาราเต้มาไงวะน่ะ
เฮ้ย you not this place this just dance like here นะ like this นะ like that นะ
Okay, I'm sorry.
We
พี่แจ็คกี้
นี่
อยากให้ทำอะไรพิเศษไหมคะ
just dance like this อ่ะเนี่ย like this น่ะ
เอาพี่ตีแบบอยากให้เราทำอะไรพิเศษหรือเปล่า
โอ้โห พี่ดูจากหนูที่ทำมาแล้วแล้วก็
หนูทำได้
พี่บอกเลยว่าหนูอ่ะของแท้
ของแท้แม่ไม่ให้มาแต่นี่หนูให้มาเองเลยล่ะ
โอ้โหหนูซัดคนข้างในจนหมดแรงแล้วเหรอครับ
หลายน้ำแล้วค่ะให้ไปหลายน้ำแล้ว
ให้กินหลายน้ำแล้วมีทั้งวิสกี้วอดก้า
อ๋อโอเคครับ
โค้กไงน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ขอโทษจริงๆเด็กๆพวกนี้แบบเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ
แล้วทำไมเจ๊ถึงไป
ค่ะเจ๊
เด็กไหนอะ
จำเด็กค่ะเขาเอ็นมา
ข้างใน
ค่ะข้างในอะค่ะเจ๊เจ๊ต้องรีบเลยค่ะรีบไปให้เขาเลยค่ะ You can dance with me.
ไม่เข้าใจกูคุยกันไม่เข้าใจหรอก
แล้วหนูเลิกงานแล้วหนูต้องไปไหนต่อครับนี่น้องแอนแอน
น่าจะเอาข้าวไปให้ลุงอะค่ะเขาไม่มีเงินกินข้าว
ไม่เข้าใจหนูขำว่ะอีกันดอน understand
มี สองอย่างก็คือขอทานกับมิจฉาชีพ
เอาจริงๆ พยายามคุยให้เขาไม่เข้าใจก็จะได้ไม่คุยด้วย
เพราะลุงหนูโง่ค่ะ ลุงหากินเองไม่ค่อยได้ก็เลยต้องดูแลลุงกับพ่อค่ะ
หนูไหวไหมลูก
หนูอยากจะกรีดออกมาป้า ข้างในรุนแรงมากเลยอะข้างในคือรุนแรงมากเลยอะเขาพยายามคุยกับหนูอะเขาพยายามคุยกับหนูแต่ว่าหนูแบบใช้ภาษาอังกฤษสู้ป้าหนู speak English
หนูต้องแบบเก่งนะลูกหนูต้องเอาตัวรอด หมดเวลาแล้วลูกมันถึงเวลาที่เราต้องเพ่นละ
ป้าบอกว่าป้าทำไม่เป็นไม่ใช่เหรอทำไมป้า
ใช่ไม่เป็น มันไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้มาก่อนมาทำอะไรกัน
เข้ามาแล้ววะ
Yeah. What you want to drink?
โอ้คุณชื่ออะไร
ก็รู้ว่าพูดไทย
What?
Speak, speak, speak.
Speak?
คุณคุณ
Yeah.
คุณ
Yeah.
No, no, yeah, no, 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 no. คุณ
Me?
Yeah.
ป้าช่วย ด้วย
งานหน้าแล้วกันถ้าผมมารอบหลังนะ
What would you like?
I like นี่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  yeah.
ขอบคุณ
I like I like I like I like
นะครับ Thank you so much นะ Thank you so much นะ
Goodbye, goodbye, see you tomorrow and good game and good girl แล้วอ่ะ ยี่จุก
แต่ครั้งหน้าพาเด็กที่ทำประจำมาเด็ดกว่านี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะมาเด็กๆเด็กๆมารวมรับเงินหน่อย
จบงานแล้วใช่ไหม
ครับมีต่อไหมครับ
จบแล้วใช่ไหม
มันจะดีแล้วนะ
รีให้มาใหม่ครับ
เดี๋ยวถามเด็กๆก่อนนะ เดี๋ยวเขาคุยกับเด็กๆก่อน
ฉันได้มา100,000แล้วแป๊บเดียว
เขาให้ทิปใช่ไหม
ใช่
พวกแกได้ทิปกันไหมนี่พวกแกไม่พูดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เลยพูดแล้วแต่ว่าเขาพูดฟังไม่รู้เรื่องแกเขาฟังฉันไม่รู้เรื่อง
ใจเย็นลูก
ไม่
แกเจอเด็กๆฉันนี่แตกหมดนะ
ไม่ แกจะให้ฉันพูดเหรอ แกจะไม่ได้เงินเลยนะ
ไม่ถ้าแกเล่นแบบเอาคอนเทนต์กับอาติอะฉันว่าอาติตกใจนะ แบบโซดินของพี่ตีอันนี้ไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเขาหนีไม่เอา
ไปคราวหน้าหนูมาช่วยใหม่นะคะ
ไม่เป็นไร
เราจะยังไม่คุยกับพีพีวันนี้
first โอเคไหม
ไปเดี๋ยวพี่พา
โอเค โอเค
หลานไปก่อน
หนุกไหมหนุกไหม
หนุกดีมั้ง
มันตื่นเต้นดีนะ
แกฉันเก่งกามไม่แกฉันเก่งกามไปหมดแล้วแกเข้าใจไหมกามฉันเก่งกันหมดแล้วตอนนี้กัดฟันอย่างเงี้ยแล้วอ่ะคือแบบอย่าจำได้นะ อย่าจำได้นะ อย่าจำได้นะเว้ย
แล้วเจอแบบโจทย์ด้วยนะ
ใช่ไง
พี่มินไหนเหรอคนอื่นไม่เป็นเลย
เอาพี่มินไหน
เรียบร้อย
ไม่นะ
หนูมาเต็มเลยหนูทำไงดี
เห็นแล้ว
พาลูกฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเคไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ออกหลังร้านออกหลังร้าน
ไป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 
สาว
อ้าอย่าตามฉันมา